เมื่อความยุติธรรมเรียกร้อง จะเป็นยังไงเมื่อเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ออกมาทำงานตามปกติทั่วไป เมกาบอยผู้ที่มีพรสวรรค์หลายด้าน แต่อาชีพที่น่าสนใจในโลกใบนี้มันก็มีมากมายซะด้วย แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่ได้ในทันที หรือว่าเขาควรจะเป็นหมอดีนะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะสนุกสนานกับงานนี้นะ คนไข้คนแรกของเรามาโน่นแล้วสสวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันรู้สึกปวดแบบแปลกๆนะคะ โอ้โอไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแลคุณเองครับ ในเพียงแค่สองวินาทีต่อมา ผลเอ็กซเรย์ก็ออกมาแล้ว นี่เป็นกระบวนการที่ปลอดภัยและง่ายดายมากๆ คุณหมอคะ คุณยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ คุณหมอช่วยตรวจหน้าอกของฉันให้ด้วยได้ไหมคะ มันเหมือนจะมีอะไรแปลกๆตรงบริเวณนี้นะคะ การดูแลผู้ป่วยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอุ๊ยเมกาบอยบังเอิญยิงเลเซอร์ซะแล้วขอโทษทีครับ มันเป็นอุบัติเหตุครับ แต่ผู้ป่วยผู้ถูกย่างก็ไม่ให้อภัยซะแล้วสิ แต่ยังไงก็ตาม ความรู้สึกที่ไม่สบายเนื้อสบายตัวมันก็หมดไปแล้วด้วย อาจจะเป็นเพราะการถูกเผาทำให้เกิดปัญหาใหญ่กว่า และสำหรับเมกาบอยด้วย คุณออกไปจากคลินิกของฉันเดี๋ยวนี้ คุณถูกไล่ออกอะอะไรกัน อย่างกับคุณไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อนงั้นแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะ เมื่อมีสัตว์จอมแทะอาศัยอยู่ในห้องของคุณ ชีวิตอันแสนสงบสุขออกไปที่นอกหน้าต่าง บริษัทกำจัดหนูใช่ไหมคะ ช่วยรีบมาหน่อยได้ไหมคะ สถานการณ์มันไม่ค่อยจะสู้ดีเอาซะเลยค่ะ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไป เพราะมีฮีโร่คนใหม่ที่จะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์แคสเกอร์สามารถจับหนูได้ดีกว่ายาพิษใดๆ เธอมีจมูกที่ดีมากๆที่จะตามกลิ่นมัน อ่าอยู่นี่นี่เองเหรอเฮ้เจ้าหนูน้อย มานี่มา เธอจะไม่ยอมหยุดพักจนกว่าจะจับหนูได้หมดทุกๆตัว การล่าเป็นอะไรที่ง่ายได้ง่ายดาย ถ้าจนเธอมีเวลาพักจากเกมแมวๆและหนูๆ โอเคโอเค เรียบร้อยละ ว้าว บริการยอดเยี่ยมจัง อย่างกับเป็นมืออาชีพมาเองเลยแฮะ สไปเดอร์เกิร์ลผู้ห่างหายจากวงการไปนานแสนนาน แต่ไม่ใช่ว่าเธอหายไปนอนเล่นบนโซฟาเฉยๆหรอกนะ เธอปิ๊งไอเดียในการเริ่มต้นธุรกิจ ทำเสื้อผ้าจากใยแมงมุมยังไงล่ะ ว้าว ช่างเป็นเสื้อสเวตเตอร์ที่เท่สุด ฉันเป็นคนชอบสินค้า handmade นะ ฉันเอาตัวนี้ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอให้มีความสุขกับการใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แต่คุณไม่ได้ขายสินค้าให้กับลูกค้าได้ง่ายๆเสมอไป แบบนี้สีดำมีไหมคะ คุณไม่ชอบสีนี้หรอคะ ก็ไม่มีปัญหา สไปเดอร์เกิร์ลมีวิธีแก้ปัญหาสุดสร้างสรรค์ ก็แค่พ่นสีลงไป เรียบร้อย เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ดูหรูหราหมาเห่ามากๆ ดูเหมือนว่าสไปเดอร์เกิร์ลจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้ว คุณคิดว่าการทำให้คนทั้งโลกกลัวคุณมันเป็นเรื่องที่ง่ายหรือเปล่าคลอแมนคงจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลยสักนิดเขาเบื่อกับการเดินเตะไต่ไปมาและทำตัวเป็นฤาษีแล้วล่ะถึงเวลาที่จะต้องตระหนักถึงศักยภาพในการสร้างสรรค์ของเขาแล้วสวัสดีตอนบ่ายครับฉันอยากจะให้คุณเล็มผมตรงปลายออกมานิดหน่อยค่ะจัดไปเลยครับดูเหมือนว่าโซฟีจะไม่แม้แต่เหลือบมองเพราะว่าเธอเชื่อในฝีมือของช่างน่ะกรรไกรอย่างนั้นเหรอคลอแมนมีวิธีที่ดีกว่านั้น และเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโอ้โหเธอขอให้เล็มตรงปลายแค่นั้นแต่ช่างก็ไม่ยอมหยุด ตัดผมปลอยสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับว้ายตายแล้วองค์อีแป้นจะแตกทำไมคุณถึงได้ทำกับฉันแบบนี้คะอุ้ยกองเล็บนั่นเออฮะก็ออกมาสวยดีนะคะก็ต้องแน่นอนล่ะการออกมาจากร้านทำผมในขณะที่อารมณ์เสียมันเป็นเรื่องที่อันตรายสุดๆช่างคนนี้ไม่ยอมให้ลูกค้าไม่พอใจแน่ ใครจะคิดว่าในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นเรื่องยากมากมายสำหรับเมกาบอยดูเหมือนว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะไม่รู้วิธีการเป็นแคชเชียร์สักเท่าไหร่แต่ว่าเขาหิวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำงานเสียงปิ๊บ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 ดังเข้าหูของเขาตลอดเวลาโอ้แย่แล้วสิดูเหมือนว่าเขาสแกนบาร์โค้ดไม่ได้อีกแล้วแล้วถ้าคุณสแกนด้วยเลเซอร์ของคุณเองล่ะ โอ้โอ้ข้าวโพดก็กลับกลายเป็นป๊อปคอร์นไปซะแล้วลูกค้าก็ไม่พอใจสุดๆคุณทำข้าวโพดของฉันสุกฉันต้องการพบผู้จัดการของคุณเดี๋ยวนี้เอ่อรับป๊อปคอร์นไหมครับโอ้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 เจ้านายมาโน่นแล้วไงเมกาบอยกำลังตกที่นั่งลำบากฟังนะคุณปิดไมโครเวฟแล้วเหาะออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปหางานอีกแล้วสินะฉันทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ยถึงต้องมาเจอเจอกับเรื่องแบบนี้ ในบรรดาเพื่อนร่วมงานของเธอทั้งหมดบูสเกอร์เป็นคนที่โชคดีที่สุดพลังพิเศษของเธอเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับ งานการแสดง
Thinks she's so good, she spends all her money on... And there's me stuck at home with nothing to kids, running round the house making a mess. I wish I had the money to go out and do all these wonderful...
นั่น คือทักษะ นักแสดงคนนี้สามารถ
You know, it just really, really annoys me.
แสดงได้หลายบทบาท พร้อมกัน
But I haven't, and I bloody well can't, because, oh no, I've got to work in a burger van.
ฉันคุ้มค่าสำหรับบริษัทจริงๆขนาดนักแสดงคนละคนยังแสดงไม่ได้ดีขนาดนี้เลย เป็นการแสดงที่เข้าถึงบทบาทมากๆเข้าถึงอารมณ์สุดๆเลยล่ะ แต่แม้แต่บูสเกอร์ก็ไม่สามารถแสดงได้ตลอดไป ไม่มีใครทนความเหนื่อยล้าได้หรอก อ่า ฉันขอพักสักหน่อยละกันขอดื่มกาแฟนิดนึงแล้วฉันค่อยกลับไปทำงานต่อ นี่เป็นวันทำงานธรรมดาธรรมดาในออฟฟิศที่สุดแสนจะธรรมดา ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าแล้วซูเปอร์ฮีโร่เกี่ยวข้องอะไรด้วยล่ะนี่ไง ว้าวแพลงก์ตอนโผล่มาจากไหนแล้วเนี่ยไม่มีใครคิดว่าความบ้าคลั่งของเขานั้นน่ากลัวอีกต่อไปและตอนนี้เขาก็ทำงานงกๆเป็นตัวตลกแพลงก์ตอนเคยชินกับการเป็นตัวตลกยิ่งถ้าได้เงินดีด้วยแล้วล่ะก็แต่ก็ดูเหมือนว่าพนักงานจะไม่ค่อยจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่ลูกโป่งรูปหมาอย่างนั้นเหรอก็โอเค ว้ายระวังระวังหน่อยเซ่แต่จะว่าไปงานเลี้ยงของพนักงานก็ควรจะมีอะไรมาเพิ่มเติมสีสันสักหน่อยมะตัวตลกจะแปลงร่างเป็นแบดบอยก็น่าจะใช่อย่างนั้นมั้ง <laughs> อะไรกันไม่มีทางไม่คิดจะให้ทิปกันสักหน่อยเหรออ๋อใครยังชั่ว ว้าวตัวตลกจะเชื่อฟังเหรอ <laughs> เอาแต่งตัวเป็นศัตรูของตัวเองเอาล่ะพวกคุณพอใจกันแล้วใช่ไหมครับเยี่ยมมากน่าตื่นเต้นที่สุดอ๋อใช่ใช่เรารักคุณนะแบดบอยคุณสุดยอดมากๆเลยว่าแต่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะโอ้โหทำไมใครๆถึงได้เกลียดตัวร้ายนักล่ะแบดบอยไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยคุณอยู่ฝั่งไหนเหรอตัวร้ายหรือว่าฮีโร่คอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยนะ ว้าวก็เป็นพนักงานที่ดีที่สุด คุณไม่ได้พบผู้หญิงที่แข็งแกร่งและแข็งแรงอย่างเธอได้ทุกๆวันหรอกนะ คุณทำอะไรน่ะนั่นก็ด้วยเหรอเออเธอไม่สะทกสะท้านอะไรเลย
Hmm.
เธอเหมาะที่จะเป็นพนักงานสำหรับการทดสอบการชนที่สุด แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ หรือว่าแบบนี้ คุณต้านทานค้อนอันยิ่งใหญ่ของทันเดอร์บอยได้ไหมนั่นเป็นการทดสอบที่จริงจังสำหรับตำแหน่งผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล บันทึกสถิติไว้ดีกว่าลองเปลี่ยนเป็นใช้กระบองตีหน่อยไหม ว้าวว้าวโชคร้ายที่ต้องมาพบเจอกับความพ่ายแพ้อีกครั้งยอมรับมาเถอะน่ามนุษย์ว่าพวกคุณทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่ก็เอาเถอะการทดสอบของคุณมันทำให้อัตราของฉันสูงขึ้นทำต่อไปนะสู้ๆจะมีที่ไหนที่แฟตบอยสามารถทำงานได้ถ้าไม่ใช่บริการจัดส่งสินค้าออเดอร์ใหม่อย่างนั้นเหรอมันอยู่อีกฝั่งของเมืองหรือได้ไม่มีปัญหาพนักงานคนนี้ช่างดีจริงๆเขาส่งของได้รวดเร็วมากทำงานกับคนแบบนี้คุณสามารถหาเงินได้เป็นล้านๆภายในหนึ่งอาทิตย์หรือเร็วกว่านั้นก็ยังทำได้ พิซซ่าของคุณได้แล้วครับทานให้อร่อยนะครับเร็วขนาดนี้เลยหรือแอมแฮมแฟตบอยคนนี้ช้าไม่เป็นหรอกว้าวยังร้อนๆอยู่เลยบริการเยี่ยมมากว้าวผมจะต้องไปแล้วล่ะโอ้โหอะไรกันเนี่ย เด็กส่งของที่เร็วที่สุดในโลกนั้นหรือ แม้แต่เจ้านายก็ยังไม่ชินกับความเร็วของเขา แฟสบอยก็มาเพื่อรับค่าจ้างผมส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอเช็คด้วยครับ แต่ก็น่าเสียดายที่แฟสบอยนั้นลืมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปอย่างหนึ่งการทำงานในร้านพิซซ่าพวกเขามักจะจ่ายเงินเป็นรายชั่วโมงอะไรนะพูดจริงเหรอเนี่ยเอาค่าจ้างจริงๆมาให้ผมสิคุณทำงานแค่ห้านาทีแล้วคุณหวังจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ล่ะนี่มันแย่มากๆเลยบริษัทของคุณไม่สมควรได้รับการบริการแบบเร่งด่วนของผมผมขอลาออกผมจะหาบริษัทใหม่ที่เห็นคุณค่าในความสามารถของผม คุณยายซูแก่ชราซะจนแทบจะจับเข็มไม่ได้แล้ว แล้วกำแพงทึบๆนี่ก็ช่างบั่นทอนจิตใจของเธอเสียเหลือเกิน ได้เวลาแขวนภาพวาดแล้ว สวัสดี ช่างซ่อมใช่ไหม คุณช่วยมาตอกภาพวาดลงบนผนังให้ฉันหน่อยได้ไหม คุณจะมาหรือเปล่า ฉันรออยู่นะ สิ่งที่ดีที่สุดในการฆ่าเวลาก็คือการงีบหลับโอ้โอ้นั่นใครกันน่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกๆวันที่ทันเดอร์บอยจะโผล่มาช่วยคุณแบบนี้อ๋อนี่คือช่างจากร้านบริการซ่อมแซมใช่ไหม เอา เอารูปนี้ไปสิ เอาล่ะทำเครื่องหมายจากตรงที่จะติดรูปภาพเฮ้อตอกแบบนี้ชาติหนึ่งก็ยังไม่เสร็จเลย แล้วถ้าลองแบบนี้ล่ะ อุ๊บโอ้ย เหมือนมันจะง่ายๆนะ แต่ข้อนี้มันก็หนักเอาการเลยแฮะ ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นรูเบิ่มเทิมแทนที่จะเป็นรูปภาพนะ โอ้ย งั้นก็ไปดีกว่า แกนี่มันเจ้าจอมวายร้าย แกหลอกลวงฉัน แกทำลายกำแพงของหญิงชรา แม้แต่ทันเดอร์บอยก็ประสบปัญหา ก็ว่าบริการยอดแย่ได้ อย่างกับครูไหวใจร้ายแน่ โอ้โอ้นั่นกองขยะหลังบ้านเหรอ เรื่องจิ๊บจิ๊บเมกาบอยกำลังจะทำความสะอาดให้เกลี้ยง มาเลยมาเลย ใช่แล้วล่ะ การทำความสะอาดหลังบ้าน มันไม่สนุกสนานเท่ากับการกอบกู้โลกและสักนิด คุณจะต้องขยับขยับไม้กวาดให้เร็วๆ โอ้ชอุ๊ย ฉันว่ามีอะไรผิดพลาดอีกแล้ว พูดให้ชัดเจนเลยก็คือ มีบางสิ่งกำลังไหม้ ว้าว เอาอีกแล้วหรือเขาไม่ผ่านการทดสอบลองงานอีกแล้ว ใช่ แน่นอนว่าคุณจะต้องโดนไล่ออกอีกแน่ๆเฮ้ย โชคร้ายจริงๆ นี่มันหมดยุคของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วเหรอ แล้วแล้วแล้วความสามารถของพวกเขาล่ะ ไหนจะการช่วยเหลือมนุษยชาติอีกล่ะ แต่ก็เดี๋ยวก่อน คุณได้ยินอะไรไหม มีคนขอความช่วยเหลือ มันยังไม่หายไปทั้งหมดหรอก อะไรนะ ผมของเธอเกี่ยวกับกิ่งไม้งั้นเหรอมันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายหรือเปล่า นั่นคือโอกาสมาถึงแล้ว การช่วยเหลือผู้คนคือชีวิตจิตใจของพวกเขา ผมของเธอก็ได้กลับเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ คุณคือฮีโร่ของฉัน ฮีโร่เหรอ คุณได้ยินไหม เธอพูดว่าฮีโร่ โอ้ย คุณไม่จำเป็นจะต้องออกท่าออกทางเยอะขนาดนั้นก็ได้ ขอโทษทีครับ ยังเป็นโอกาสของเมกาบอยที่จะได้หวนคืนวงการอีกครั้ง เขาจะต้องทำได้อย่างยอดเยี่ยม คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ตอนนี้หรือเปล่า ฮีโร่คนไหนที่คุณอยากจะทำงานด้วยเหรอ แล้วงานแบบไหนที่เหมาะเหม็งกับฮีโร่ คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเราด้วยล่ะ กดที่รูปกระดิ่งไง คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ชลักยังไงล่ะ